สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมนะคะ แปลงนี้ลดราคาพิเศษอีกแล้วค่ะทุกท่าน บ้านสวยบรรยากาศดีนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ปรับลดราคานะคะ จากเดิมเคยขายอยู่ สามล้านนะคะ ลดราคาเหลือเพียง สองล้านหกแสนบาทค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของต้องการด่วนค่ะทุกท่าน เนื่องจากต้องการเงินไปรักษาตัวนะคะ บ้านสวนอยู่ใกล้ตัวเมืองนครนายกนะคะ อยู่หลังวัดหลวงพ่อปากแดงค่ะ เป็นบ้านไม้สไตล์ไทยๆนะคะ มีศาลานั่งเล่นเชื่อมต่อกับตัวบ้านด้วยนะคะ ตัวบ้านขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีห้องครัว ห้องทานข้าวแยกไปอีกหนึ่งหลัง และมีห้องน้ำนะคะ อยู่ติดกับห้องครัวด้วยค่ะ ของแถมให้นะคะ เตียงนอน แอร์ พัดลม ชุดโต๊ะทานข้าว ตู้เย็น อุปกรณ์ใช้ในครัวนะคะ ให้หมดเลยค่ะ มีสวนผลไม้ด้วยนะคะ มีทั้งมะม่วง เขียวเสวย มะม่วงมหาชนก น้ำดอกไม้ เงาะลำไย รองกอง มะยงชิด มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวกันได้แล้วนะคะ เกือบทุกต้นเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ได้ทำการล้อมรั้วคาวบอยไว้เรียบร้อยค่ะ หน้าบ้านตกแต่งด้วยไม้ดอก ไม้ประดับอย่างสวยงามและเป็นระเบียบนะคะ มีเพื่อนบ้าน น้ำไฟพร้อม หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ อยู่หลังวัดหลวงพ่อปากแดง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ราคาปรับลดพิเศษเหลือเพียง สองล้านหกแสนบาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ เพราะป่วยค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ห่างเมือง ห้า กิโลเมตร ห่างแมคโคร สอง กิโลเมตร ห่างจากเขื่อนขุนด่าน สิบหก กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับเก็งกำไรในอนาคต ไว้สำหรับเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรืออยู่อาศัยก็ตามค่ะ คุ้มๆนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย นัดหมายไปชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนได้นะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ